โสนดร พรานป่าเนี่ยนะครับก็ทั้งกลัว ทั้งซาบซึ้งในความเมตตาของพญาช้าง ก็เลยเล่าเรื่องราวภารกิจของเขาให้กับพญาช้างได้ฟัง เมื่อพญาช้างได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เขาก็ยินดีที่จะให้พรานป่าเลื่อยเอางาทั้งสองข้างของตนเอง กลับไปโดยดี พร้อมกับย่นย่อระยะทางให้พรานป่าเนี่ยนะครับ สามารถเดินทางกลับถึงเมืองพรรณสีได้ภายในเวลาเพียงแค่ 7 วัน หลังจากนั้นพญาช้างฉัททันต์ก็สิ้นใจตายจากไป เพราะพิษอันร้ายแรงจากลูกธนู ส่วนพรานป่าโสนดรก็เดินทางกลับบ้านไปพร้อมกับงาของพญาช้างได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย เมื่อกลับออกมาจากป่าหิมพานต์ได้แล้ว พรานป่าก็เอางาช้างเปล่งรัศมีหกประการ ไปถวายให้กับนางสุภัทรา นางสุภัทราเนี่ยนะครับ แทบจะไม่เชื่อสายตาเลยนะทุกคน ว่าพรานป่าโสนดรจะสามารถตัดเอางาของพญาช้างกลับมาได้จริง ๆ พรานป่าก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนางสุภัทราได้ฟังว่า ทั้งหมดนี้มันคือการเสียสละของพญาช้างที่ยอมมอบงาให้กับเขาได้โดยดี ฝ่ายนางสุภัทราที่ได้ล้างแค้นจากชาติปางก่อนแล้ว เธอกลับไม่ได้พบกับความสุขจากการแก้แค้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะทุกคน เนื่องจากเธอกลับมาระลึกถึงความรักที่มีต่อพญาช้างฉัททันต์ และก็เสียใจกับสิ่งที่เธอกระทำลงไปอย่างมาก นางสุภัทราเนี่ยนะครับ เอาแต่คร่ำครวญถึงสามีช้าง นอนกอดงาของพญาช้างอยู่ทุกวัน จนสุดท้ายเธอก็ตรอมใจตายจากไปในที่สุดค่ะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของพญาฉัททันต์พญาช้างผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่าหิมพานต์ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด หรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ย ผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ